ตอนเปิดไม่เท่าไหร่แล้วแต่ตอนปิดเนี่ยต้อง ต้องทบทวน เพราะว่าตอนเปิดนี่มันแสงสว่างเนาะ แต่ตอนปิดนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนจะมาปิด เพราะว่ามันจะเป็นเวรนะถ้าเป็นเวรนี่ปิดแน่แต่ว่าไม่ใช่เวรนี่เรียกว่าจิตอาสาเนาะ จิตอาสาวันนี้ก็มาตรวจพวกที่เขามีจิตอาสา แสดงว่าเขาปิด เรียบร้อยเนาะเรียกว่าเขามีจิตอาสา มาตรวจไม่ใช่มาตรวจเวรหมายถึงมาตรวจผู้ที่เขามีจิตอาสา ซึ่งในวัน ซึ่งในวันที่จะ ซึ่งในวันที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพเนี่ยจะต้องมี มีเวร มีเวร เขาเรียกว่า เขาเรียกว่ามีเวรรับผิดชอบ เกี่ยวกับ การ ต้องมีเวรรับผิดชอบเกี่ยวกับ เอ่อ ไปน้ำขึ้นแล้วไปขึ้น น้ำขึ้นแล้วจะต้องมีเวรรับผิดชอบนะวัน วันอะไรนะเขาเรียกว่าวัน วันที่จะเข้ากรุงเทพนี้จะต้องมีเวรรับผิดชอบหมายถึงว่าไป ให้หรือว่าไปให้ ตัวแทนเนาะมีตัวแทน เขาเรียกว่าเวรไม่ใช่ไม่ใช่จิตอาสา แต่ในระหว่างนี้จิตอาสายังมีอยู่ก็คือมีนักเรียน มีนักเรียนที่ยังไม่ได้กลับถือว่าเขาเป็นจิตอาสา แต่มาตรวจดูแล้ววันนี้ก็รู้สึกว่า มี มีการปิด ไฟ โดยที่ไม่ต้องมีพระเอกนำวันนี้ อันนี้ก็คือดูเองเลยว่า วันนี้มีจิตอาสามาปิดให้ตรงบริเวณนี้ ก็ถือว่าใช้ได้ละนะ ส่วนบริเวณ ส่วนบริเวณตรง ตรงนี้ บริเวณตรงนี้ก็ ยังไม่ปิดก็แสดงว่าจิตอาสามาไม่ถึงเนาะ จิตอาสามามาไม่ถึง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวัน เขาเรียกว่าวันยังไม่ได้ยังยังเป็นวันทำการอยู่ ก็ต้องอ่าเป็นวันทำการอยู่ก็ต้อง อ่า ต้องล็อกอ่าต้อง อ่าต้อง ไขกุญแจประตูทางออกเนาะ อันนี้คือ ตรวจ ไฟและน้ำ ของจิตอาสาที่มาช่วยไม่ใช่เวรไม่ได้ตรวจเวรหมายถึงตรวจ ผู้ที่นักเรียนที่มีจิตอาสา อ่า นักเรียนมีจิตอาสาแต่ฝั่งนี้ แต่ฝั่งนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ปิด ไฟฝั่งนี้ยังไม่ได้ปิดไฟเพราะฉะนั้นก็จะ ใช้วิธีการ เปิดประตู เปิดกุญแจห้องประชุมตามปกติเพราะยังไม่ได้ปิดทำการปิดทำการวันที่สิบวัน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 เสาร์อาทิตย์คือวันศุกร์ก็ วันศุกร์ก็ยังทำการอยู่เนาะ อ่าก็เป็นว่า ยังไม่ปิดทำการ เพราะฉะนั้นวันที่วันวันศุกร์วันสุดท้ายเป็นวันปิดทำการเนาะอันนี้ก็คือ ยังไม่ปิดทำการวันนี้ก็ต้องเปิดได้ตามปกติเปิดกุญแจไว้ได้ตามปกติ เพราะว่า วันทำการนี่ก็ คือวันที่สิบวันสุดท้าย ของภาคเรียนเนาะ ภาคเรียนนี้ก็ วันที่สิบเนาะ ภาคเรียนนี้ก็คือวันที่สิบวันสุดท้าย วันปิดทำการ แล้วก็วันปิดตั้งแต่วันเสาร์ จนกระทั่งถึงวันที่ จนถึงวัน วันจนถึงวันสิ้นเดือนของเดือนตุลา มีไฟปิดไว้ไม่ไม่มีไฟปิดไว้เนาะ อันนี้ก็คือ มาตรวจ จิตอาสา ที่เขามีความสมัครใจ ในการ ที่เขามีความสมัครใจในการปิดไฟอะไรทุกอย่างเอง แต่เปิดประตูกุญแจไม่เกี่ยวแต่เกี่ยวกับเรื่องไฟ ถ้าพวกจิตอาสามาเจอเนี่ย เขาก็จะมา เขาก็จะมาปิดไฟเองอะไรเองนี่คือว่ามาจิตวันนี้ก็มาตรวจพวกที่เขามีจิตอาสา เป็นนั้นว่า พวกที่เขามีจิตอาสาเนี่ย ก็วันนี้มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่พิสูจน์การมีจิตอาสา ตอนนี้ก็ไฟก็ยังสว่างอยู่ อ่าตอนนี้ปิดละ ทางโน้นก็ปิดแล้ว จิตอาสาวันนี้เป็นวันตรวจพวกที่เขามีจิตอาสาไม่มีใครมาปิด ปิดไม่หมดแต่ว่าถ้าเป็นเวรแน่นอนแหละ หรือว่าถ้าเป็น ตัวแทน ก็ตัวแทนความรับผิดชอบก็แน่นอนละ แต่ทีนี้ว่าวันนี้ไม่มี วันนี้ไม่มีเวร ไม่มี ไม่มีตัวแทนความรับผิดชอบ ก็ยังสว่างไสวเหมือนเดิมอยู่เพราะว่าจิตอาสาไม่มีวันนี้นะ วันนี้เป็นการตรวจจิตอาสากับตรวจ เวร เวรไม่ใช่คือตรวจจิตอาสา ถ้าตรวจเวรเนี่ยเวรไม่ทำนี้มีความผิดนะ แต่นี่ไม่มีเวร วันนี้ไม่มีเวรก็เลยต้อง อ่า วันนี้ไม่มีเวรเนาะ ไม่มีเวร ไม่มีเวรก็ต้องปิด อ่าต้อง ต้องปิด ด้วยตัวเอง ต้องปิดด้วยตัวเอง ตอนนี้ก็ไม่ไม่ต้องมีเด็กเด็ก มาตรวจจิตอาสาเฉยๆว่าจิตอาสาก็ทำหน้าที่ไหม ปรากฏว่าจิตอาสาเขาไม่ได้ทำหน้าที่เลย เนี่ยถ้าเกิดว่า วันนี้ทดลองเฉยๆว่า จะมีจิตอาสามาทดลองมา จะมีจิตอาสามาทำหน้าที่ไหม ไม่มีจิตอาสามาทำหน้าที่เลยวันนี้มีจุดบางจุดที่มันเดินผ่านมาที่เดิน ที่เดินผ่านก็ไปเจออะไร ไปเจอจังๆเลยก็คือสวิตช์ไฟฟ้าสวิตช์ไฟอยู่กับใกล้ๆกับตัว อันนั้นนะเรียกว่าโดนโดนจังๆละ ทางโน้นก็ยังมีอยู่ มีผู้หญิงอยู่ไม่เป็นไร ของหอหญิงไม่เป็นไร อันนี้ก็คือสว่างไสวอยู่เลย สว่างไสวอยู่เลยเพราะว่าจิตอาสา จิตอาสาไม่มีเนาะ นี่ถ้าเกิดว่า ลองดู วันที่จะ เข้ากรุงเทพนี้จะต้องมีตัวแทน มีกูมีตัวแทน มีตัวแทน ห้าวัน แล้วก็จะต้องมีค่าตอบแทนให้เขา เขาไม่ใช่เขาไม่เรียกว่า ไม่เรียกว่าจิตอาสา เรียกว่าตัวแทน ตัวแทนแต่ถ้ามีอยู่สองอย่างคือเวร เวรกับตัวแทน ไอ้ตรงนี้ทำไมถึง มันมีหลายจุดเนาะตรงนี้เนาะมันต้องมีหลายจุดอยู่ มีตัวแทน เพราะฉะนั้น วันที่จะเข้ากรุงเทพนี้จะต้อง มีตัวแทนทำหน้าที่ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวจะได้ไปดู จุดต่างๆเนาะว่าตอนนี้ไฟก็ปิดตามลำดับแล้ว ตรงไหนที่ไม่ปิดก็เป็นหน้าที่ของ อ่า จิตอาสาละ จิตอาสาที่หอผู้หญิงก็มีจิตอาสาผู้หญิง ที่หอผู้ชายก็ต้องมีจิตอาสา หอผู้ชายหอชายหอหญิงต้องมีจิตอาสาหมดเพราะวันนี้วันนี้ก็เลยมาตรวจจิตอาสา มาตรวจจิตอาสา มาตรวจดูว่าจิตอาสาเขาทำไหมเขาทำให้เราไหมโดยที่ไม่ต้อง อมีการ เดี๋ยวเปิดประตูไว้ให้เขาด้วย อืม วันนี้วัน